สวัสดีค่ะทุกคน เช้านี้เราก็ไปส่งไข่กันจ้า มีลูกชายถือของไปให้ที่รถ
เป็น
น่ารัก
ยกหน่อยยกของหน่อย
ที่ถือไปนั้นก็คืออับข้าวแล้วก็กระเป๋าตังค์จ้ะ ออกเดินทางกันเลยจ้า นี่แฟนคลับของแท้ แฟนคลับตัวยง แฟนคลับของจริง แฟนคลับให้จ้า <laughs> ไปเดินทางกัน Let's go พระอาทิตย์ตอนเช้าโคตรสวย สวยมากดูสิ ไม่แรง แดดไม่แรงกำลังดีและหมอกบางๆ ไม่ใช่หมอกเมฆอุ้ยเมฆเมฆเมฆ ให้ดูวิว วันนี้วันหวยออกก็ต้องร่วมวงกับเขาตลอด <laughs> อีตาผู้ชายคนนี้ ต้องเพ่งหานิดนึง น่านได้ด้วย กี่ใบล่ะ เมื่อวานเห็นถือมาแล้ว2 ใบ วันนี้กี่ใบ ยังในมือถืออยู่2 ใบแล้วยังไม่พอใจ ยังหาอีก คุณพระเธอเดินไปอีกแผง โอ้ย สงสัยจะหารางวัลที่1แหละ อ้าวหาใหญ่เอาให้ครบทุกแผงจ้ะโนนเสื้อเหลืองๆบังอยู่ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ได้กี่ใบจ๊ะ
ได้มาใบสองใบเอง
เหรอ
เออ
2 ล้านเนี่ยนะ3 ล้าน <laughs> เอากี่ใบเอาดีๆ
ซื้อมาใบสองใบเอง
เมื่อวานนะ
เมื่อวานก็ใบสองใบเอง
4 ใบ <laughs> หรือ6 ใบ เมนูของเราวันนี้ ผัดขิงจ้า ไข่เจียวจ้า น้ำจิ้มแซ่บๆ ต้มจืดจ้า โว้ ลุย จัดการเทรวมเป็นหนึ่งเดียวกินง่ายๆ สะดวกคล่องคอ ระหว่างติดไฟแดงนางขอโซ้ยเองเลยจ้า เพื่อความอร่อย ฝีมือคุณนายแม่อร่อยฝุดๆ ถึงร้านลูกค้าแล้วทำงานกันเลย ลุย ปลาหยางขายังเดินไม่ค่อยได้ก็ต้องใช้วิธีตัดลงจากรถช่วยงานได้แค่นี้ ตัดลงมาแบบนี้เลยจ้า แล้วเดี๋ยวพี่เขาก็จะเข็นไปให้ที่ร้านลูกค้าแบบนี้ อุ้ยเล่หุยคุณสุนทรสู้สู้คุณสุนทรสู้ตาย มาแล้วมาแล้วมาแล้วจ้า ตัดรอบต่อไปจ้า นี่วิธีการตัดไข่ลงจากรถของปลาหยางทำแบบนี้ นั่งที่ฝาท้ายแล้วก็เอื้อมตัดก้มลง เอื้อมตัดก้มลงแบบนี้ ง่ายนิดเดียว ขาเรายังทรงตัวได้ไม่ดีก็ใช้วิธีนี้แหละ ขึ้นเวลาถ้าเกิดข้างในก็ถัดถัดถัดเข้าไป ใช้เข่าใช้ขา ส้นเท้ายังทำงานได้ไม่ปกติแต่ช่วงอื่นดีเหมือนเดิมนะจ๊ะ นี่ให้ดูอะไร ไข่ไก่กินแล้วดีล้วนมากมีแหล่งโปรตีนนะจ๊ะ นี่มาแล้วจ้าแผงไข่ นี่รถดำแผงไข่มาจ้า <laughs> บางส่วนเองนะเนี่ย ส่งไข่ไก่เสร็จแล้วกลับบ้านกันดีกว่า เราไปเอาไข่เค็มไปส่งต่อกันอีกรอบนะจ๊ะ เอ้ยว่าไงเนี่ยกลับบ้านไปก่อนเรามากับแฟน เอ้ยออกไป <laughs> จอด จอด <laughs> แล้วเราก็แวะเติมแก๊สซะหน่อย ยุคนี้ต้องใช้รถแก๊สเท่านั้นนะจะน้ำมันแพงมาก ยุคนี้นะ ตอนขึ้นไข่เค็มไม่ได้ถ่ายให้ดูนะจ๊ะ ตอนนี้ของมาเรียบร้อยแล้วเราก็จัดการลงจ้า เมื่อเราลงไข่เค็มเสร็จแล้วนั้น เมื่อกลางวันเราก็ต้องมาสิฮะ ร้านนี้ขอแนะนำเลยคือดีมาก ธัญรสสาขาบางพระ เครื่องแน่นมาก คือดูเกลี้ยงแม้กระทั่งน้ำ เสร็จแล้วเราก็ต้องแวะกายภาพตามแพทย์นัดต่อ น่าสงสารปลาหยาง รอบนี้โดนกายภาพรุนแรงหนักมาก ถามพี่พยาบาลว่า คือเส้นนี้มันยึดหรือว่าที่มันเจ็บ ที่มันยึด ที่มันเจ็บรอบนี้มันยึดเพราะว่าอะไร อ๋อ พี่พยาบาลออกแรงเยอะจ้า เพิ่มสเต็ปให้นะคะ แต่โอเคค่ะ ยอม อยากหายไวแหละ แล้วเราก็ส่งเต้าหู้กันต่อเลยจ้า งานเรายังไม่เสร็จนะจ๊ะ พี่เขาก็ทำคนเดียว น่าสงสาร สู้ๆนะคะ ขอบคุณด้วย รักนะจุ๊บๆ ร้านลูกค้าอยู่ใกล้ๆก็ยกเอา ไม่ได้ใช้รถเข็น เพราะว่ามันเป็นพื้นต่างระดับเนาะ ยกเอาง่ายกว่า เร็วกว่าด้วย แป๊บเดียว
แวะมาทำโทรศัพท์จอเพเยอร้านประจำทำฟรี แต่ได้เสื้อมา 1,000 บาทจ้า <laughs> สบายใจเนาะ <laughs>
กลับบ้านเถอะเนาะ เหนื่อยแล้ว <laughs> พักเถอะ เหนื่อย